โอเคนะครับนักศึกษาการทดลองที่2นะครับคือการควบคุมไดโอดเปล่งแสงหรือว่า LED ด้วยสวิตช์นะครับ ก่อนอื่นนักศึกษาก็รู้จัก LED ก่อนนะ LED ก็เอาง่ายๆเลยมี2ขานะครับต้องต่อให้ถูกขา คือขาที่ยาวๆเป็นขาบวกนะครับขาที่สั้นๆคือขากาวนะครับหรือไฟลบภาษาช่างเรียกว่าขาแอนโอดแคโทดนะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานนะครับที่ต้องต่อร่วมด้วยนะครับเป็นตัวต้านทาน pull up switch ก็คือทำให้ไฟกาวมันเป็นศูนย์จริงๆนะครับ ทีนี้การต่อวงจรนะครับก็ต่อวงจรตามรูปเลยก็คือเอา ไฟบวกนะครับไปไว้แถวบนกาวไปไว้แถวที่2นะครับแล้วสวิตช์ก็จัมไฟบวกมาขาหนึ่งตัวนี้เราไม่มีสวิตช์เราก็ปล่อยลอยไว้ ตัวต้านทานนะครับขาหนึ่งก็ต่อลงกาวอีกขาหนึ่งก็จัมมาขา D0 ส่วน LED นะครับขาสั้นนะครับขาสั้นหรือว่าขาแคโทดไปต่อลงกาวด้านบนนะครับส่วนขายาวก็เข้าขา D1 นะครับแล้วนี่ก็คือรูปของวงจรนะครับรูปวงจรคือรูปนี้ นะครับ ต่อวงจรตามรูปเลยนะครับ ตรงนี้สายตรงนี้ อันนี้คือสวิตช์เราไม่มีสวิตช์เราก็ปล่อยลอยไว้เดี๋ยวถ้าเราจะต่อบวกแล้วก็จ้ำตรงนี้มาหารูนี้ นะครับแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็เขียนโค้ดโปรแกรมครับโค้ดโปรแกรมเขียนยังไง เดี๋ยวโค้ดโปรแกรมอาจารย์จะลงให้เลยนะครับนักศึกษาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์เดี๋ยวจะเที่ยงละ โค้ดโปรแกรมนะครับมันเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับเมื่อกี้เราแค่ใช้ D1 เป็น LED ใช่ไหมครับทีนี้เราใช้ D0 เป็นสวิตช์ด้วย นะครับ แล้วก็ตั้งตัวแปร val อะนะครับหรือว่า value เท่ากับ0นะครับ แล้วก็กำหนดขาครับ input นะ output นะครับ คำสั่งนี้เป็นคำสั่งอ่านครับ digital read ก็คืออ่านจากตัวแปรสวิตช์ครับ ถ้ามันเป็น high นะครับก็ให้ LED นะครับ สว่างนะครับแล้วก็เซตข้อความว่าให้เป็น LED on นะครับถ้าเป็นเงื่อนไขอื่นนะครับก็ให้มันเป็น low แล้วก็เป็น off นะครับ ก็คือเช็คจาก D0 นะครับ ตัวต้านทานขาบนลงกาวนะครับตัวต้านทานไม่มีขั้วนะครับด้านบนลงกาวอีกด้านหนึ่งก็ต่อเข้ากับขา D0 นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือดูอีกครั้งนะครับ ขาสวิตช์จะเป็น input นะครับ ขา LED จะเป็น output นะครับสวิตช์ก็คือ D0 LED คือ D1 นะครับให้มันอ่านขา D0 ครับถ้า D0 เป็น high นะครับก็สั่ง LED สว่างแล้วก็ข้อความ on แต่ถ้าเงื่อนไขอื่นก็คือขาสวิตช์เป็น low นะครับก็คือเป็น0เนี่ยขาสวิตช์อ่ะ มันก็จะให้ LED เนี่ยดับนะครับ โอเคเราสาธิตดูนะครับตอนนี้ LED ของอาจารย์มันดับเพราะว่าสวิตช์ไม่ได้ต่อถึงกัน พออาจารย์ต่อสวิตช์เข้าไปปุ๊บ นะครับ LED ก็สว่างเห็นไหมครับ LED สว่างเห็นไหม พอออกปุ๊บ LED ก็ดับ ลองดูที่ Serial Monitor นะครับ Serial Monitor นักศึกษาเวลาดู Serial Monitor อย่าลืมเคลียร์ output ทุกครั้งนะครับ แล้วเลือก baud rate เป็น 9,600 นะฮะ ตอนนี้มันเป็น off อยู่เห็นไหมพออาจารย์ off สวิตช์ต่อเหมือนกัน มันก็เป็น on เห็นไหมครับ LED ก็สว่างนะครับ พอออกปุ๊บ มันก็เป็น off โอเคนักศึกษาลองทำดูนะฮะ